สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับกับผมนายปัญชิเนเชื้อชาญพลนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้อยู่กับสวนของคุณลุงวันชัยนรงค์นะครับเป็นสวนมะพร้าว
ครับ ชัยวงศ์ครับ
ซึ่งเป็น อ่าชัยนรงค์เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับซึ่งนะครับพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่นะครับก็พบว่ามีการเข้าทำลายของหนอนหัวดำมะพร้าวเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
อ่าซึ่งหนอนหัวดำมะพร้าวเนี่ยครับจะเข้าทำลายมะพร้าวโดยจะกัดกินใบที่เป็นใบแก่นะครับโดยที่จะเขาจะสร้างเป็นมูลของเขาที่เขาขับถ่ายมานะครับแล้วก็เข้ากับเส้นเอ่อเส้นใยของเขานะครับโดยจะถักเป็นอุโมงค์นะครับโดยจะกินใบอยู่ในนั้นนะครับโดยจะกินที่ใบล่างนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นใบแก่นะครับซึ่งนะครับการป้องกันนะครับมีดังนี้นะครับหนึ่งนะครับให้ตัดใบมะพร้าวทางมะพร้าวนะครับที่ถูกทำลายไปเผาทิ้งนะครับสองนะครับทางศูนย์ของเราได้นำแตนเบียนบาคอนนะครับนำมาปล่อยให้ซึ่งเดี๋ยวจะสนับสนุนให้กับคุณลุงด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็นแตนเบียนบาคอนนะครับซึ่งเขาเนี่ยตัวเพศเมียของแตนเบียนบาคอนนี้จะเข้าไปเบียนในตัวหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับโดยไปปล่อยโดยใช้เหล็กในนะครับแทงเข้าไปแล้วก็เอาเอ่อวางไข่ซึ่งจะเป็นตัวลูกนะครับซึ่งตัวลูกนี้ก็จะกินดูดกินน้ำเลี้ยงจากตัวหนอนนะครับทำให้หนอนอ่อนแอและตายในที่สุดนะครับซึ่งแตนเบียนบาคอนนี้เป็นการใช้ชีววิธีในการควบคุมหนอนหัวดำมะพร้าวได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการเปิดนะครับหนึ่งให้เปิดฝานะครับออกนะครับอ่าโดยเขาจะบินไปนะครับแล้วเราก็ชูโดยเขาจะบินไปอ่าหาหนอนหัวดำมะพร้าวนะครับโดยอัตราการปล่อยก็จะอยู่ประมาณสองร้อยตัวต่อไร่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าวนะครับซึ่งนะครับอ่าดูที่มือผมนะครับอ่าจะเป็นแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าวซึ่งตัวเขาเนี่ยจะกินตัวหนอนของแมลงดำหนามมะพร้าวและศัตรูมะพร้าวชนิดอื่นด้วยนะครับเอ่อซึ่งนะครับตัวเพศเมียจะมีแผ่นหางที่เรียบนะครับส่วนเพศผู้จะมีแผ่นหางที่ใหญ่กว่านะครับมีแผ่นหางที่ใหญ่กว่าต้นมะพร้าวหนึ่งต้นก็ประมาณแปดตัวนะครับทางที่ดีควรจับคู่เข้าด้วยกันนะครับซึ่งแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าวนี้จะเข้าทำลายจะกินแมลงดำหนามทุกระยะนะครับตั้งแต่ตัวหนอนตัวเต็มวัยดักแด้นะครับผม
นี่มันไปถูกต้นไหม
มันจะขึ้นต้นนี้ครับ เออจะอยู่กับต้นนี้แล้วก็บางทีอาจจะถ้าอาหารหมดก็จะไปอีกต้นหนึ่ง
แล้ว ไปเลย
ขับไปเลย
เออมามันเราหากินเลยนะ
ครับตัวนี้ดนครับพูดถึงดนนะเพราะว่าเขาจะห่วงทิ้นยิงถ้าวางไข่ ถ้าตัวเมียวางไข่เมื่อไร เออมีมาแรงตัวอื่นมาเขาจะห่วงไข่มาเขาจะเข้าทำลาย
นี่ตัวนี้มันไปทำลายด้วย
มันไปเบียนไปเบียนอ่าตัว มันไปเบียนเป็นแตนเบียนบาคอนไปเบียนหนอนหัวดำมะพร้าว
นี่หรอ
โดยขับตัวเมียจะไป
ตัวเดียว
วางขับตัวนิดเดียวพันเนี้ยไปวางไข่ในตัวนอน
อืม
ไปทิ่มเข้าไปเอาเอาเข้มอะทิ่มเข้าไปแล้วปล่อยซ่านทำให้นอนเป็นอมตะ และทีนี้มันก็จะเอาลูกเนี่ย
ชาร์จ
ไปวางในตัวนอนอีกทีหนึ่งลูกพอเกิดออกมามันกินน้ำเลี้ยงจากนอน ทำให้นอนอ่อนแอและตายในที่สุดแล้วก็ออกจากตัวนอนที่ว่าเป็นนอนหัวดำมะพร้าวครับ
ดี
ออกมา
สาธุให้มักสติวะ
สำหรับวันนี้นะครับทางศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชนะครับต้องขอขอบคุณคุณลุงวัน
ครับผม
ชัยวงศ์นะครับที่มาเป็นเกียรติณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสาธุด้วยครับ
ครับ